สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thunder Castle Channel กระแสตอบรับดีเกินคาดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจำหน่ายชุดแข่งฤดูกาลใหม่ หมดเป็นที่เรียบร้อย ก็เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดแข่งฤดูกาลใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีก 10 สมัยนะครับ ซึ่งมาในปีนี้นะครับมาในคอนเซปต์ It's a Legacy หรือแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็แปลว่านี่คือมรดก โดยลักษณะของตัวเสื้อนะครับ เป็นแบบแปลนของปราสาทหินพนมรุ้ง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดบุรีรัมย์ จนกระทั่งล่าสุดนะครับทาง Facebook Fanpage ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยว่า เสื้อแข่งฤดูกาลใหม่ล็อตแรกนะครับจำนวน 30,000 ตัว ได้ถูกวางจำหน่ายหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นการสร้างสถิติจำหน่ายหมดไวเร็วที่สุดครับ เพียงแค่ 2 วันเท่านั้นหลังจากเปิดตัว ในส่วนของตัวเสื้อนะครับออกแบบมาเป็นเสื้อคอปกสีขาวนะครับ ซึ่งจะตัดกับตัวเสื้อสีกรมท่าได้เป็นอย่างดี ในส่วนของโลโก้ประจำสโมสรนั้นจะเป็นสีขาว โดยมีเพียงแค่1ดาวเท่านั้นนะครับ ในส่วนของสปอนเซอร์ก็มากันครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าเครื่องดื่มตาช้าง รวมไปถึงโคคาโคล่าสำหรับเสื้อแข่งฤดูกาลใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ วางจำหน่ายกันในราคา 840 บาท โดยสามารถหาซื้อได้นะครับ ตามร้านขายเครื่องกีฬาชั้นนำทั่วประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดช็อปครับช็อปหน้าสนามช้างอารีนารวมไปถึงร้านซุปเปอร์สปอร์ตครับในห้างดังๆก็มีนะครับ ถือว่าออกแบบได้สวยงามมากๆครับสำหรับเสื้อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในปีนี้ แฟนบอลห้ามพลาดเป็นอันขาด มาที่เรื่องต่อมานะครับ ลุงเนขอเคลียร์เนวินชิดชอบเตรียมแถลงการหลังมีปัญหาเรื่องที่ดินเขากระโดงเรียกได้ว่างานเข้าเต็มๆนะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีกนะครับหลังจากมีประเด็นที่ศาลฎีกานะครับได้ออกคำสั่งให้ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยเรียกที่คืนนะครับโดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เตรียมที่จะเพิกถอนสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินของการรถไฟจำนวน 5,000 ไร่นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งในจำนวน 5,000 ไร่ก็มีสนามช้างอารีนา ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับรวมไปถึงสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตซึ่งเป็นสนามแข่งรถระดับโลกนะครับและจากกระแสข่าวดังกล่าวนะครับก็เป็นที่กังวลของบรรดาแฟนบอลนะครับห่วงกันว่าในปีนี้นะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอาจจะช่วยใช้สนามช้างอารีนาแข่งในไทยลีกฤดูกาลนี้กระทั่งล่าสุดนะครับทางลุงเนวินชิดชอบประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะแถลงข่าวครั้งใหญ่นะครับถึงกรณีปมปัญหาดังกล่าว โดยทางทีมงานของลุงเนนะครับได้นัดผู้สื่อข่าวแถลงการใหญ่นะครับในวันพฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับเวลา 10 โมงตรง เพื่อชี้แจงนะครับกรณีพิพาทกับทางการรถไฟนะครับที่ลุงเนนั้นได้ครอบครองที่ดินแห่งนี้ สำหรับสนามช้างอารีนานะครับถือว่าเป็นสนามฟุตบอลสเตเดียมที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับโดยมีความจุมากถึง 32,000 ที่นั่งแฟนบุรีรัมย์ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่าท้ายที่สุดแล้ว buriramunited จะได้ลงแข่งในสนามช้างอารีนาหรือไม่ในอนาคต ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่างานเข้าต่อเนื่องนะครับสำหรับ buriramunited สำหรับโปรแกรมอุ่นเครื่องนัดต่อไปของ buriramunited นะครับมีคิวที่จะบุกไปเยือนนครราชสีมามาด้า FC นะครับในวันที่ 9 สิงหาคมนี้เวลา 18 นาฬิกาณสนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับ แล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยในวันนี้สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ